ก็เรียกซ้ำๆอยู่อย่างนี้นะครับ จนยืดระยะได้ไกลๆจัสมิน นี่นะครับผม แล้วก็ป้อนปุ๊บแล้วก็
สวัสดีครับผมพบกับ ARTWORK Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้ ARTWORK เนี่ยจะพาทุกคนมาที่ไมอามี่บางปูครับผม เพราะว่าเราจะพานกแก้วของเราเนี่ยมาบินอิสระกัน แต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีจดหมายจากไปรษณีย์ไทยส่งมา คือต่อจากเพจเจอร์คือไปรษณีย์อะ <laughs> อันนี้ไปรษณีย์ส่งมาว่าเฮ้ยพี่อาร์ตวิธีการฝึกนกแก้วเนี่ยให้บินอิสระ เราจะเริ่มฝึกยังไง พื้นฐานของมันคืออะไร วันนี้อาร์ตมีคำตอบให้ครับผม ซึ่งเรามีผู้ช่วยครับ เราจะพาครูแปะนะฮะจากโรงเรียนของ ARTWORK เองนะฮะ Free Fly High School นะฮะมาช่วยในการแนะนำว่าเราจะต้องเริ่มฝึกยังไงบ้างในนกที่ยังเด็กอยู่อ่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวพามาเจอพี่แปะครับผมพี่แปะครับสวัสดีครับผมขอเชิญครับสวัสดีคร
ครับคุณอาร์ตสวัสัดีครับผม
บ นี่นี่ก็คือพี่แปะนะฮะเป็นครูฝึกนกประจำโรงเรียน ARTWORK Free Fly High School
ใช่ครับผม
นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราอยากจะให้พี่แป๊ะนะเรามาช่วยไขข้อข้องใจสำหรับคนที่เพิ่งเลี้ยงนกแก้วและอยากจะปล่อยบินอิสระ
โอเคได้เลยครับ
พื้นฐานในการฝึกลูกนกต้องทำยังไง
ได้
มีอุปกรณ์อะไรบ้าง
ได้เลยครับผม
อ่ะ
อันดับแรกนะครับผมเราก็ต้องมีคอนนะครับมีนกมีคอนนะครับ
ครับ อันนี้คือคอน
คอนที่มาตรฐานนะครับผม
อ่ะ
อ่า
แล้วก็อันนี้คือนก
ครับผมแล้วก็จะมีโซ่นะครับ
<laughs> ครับ
เพื่อสร้างความสัมพันธ์กับเราและสร้างความสัมพันธ์กับคอนนะครับผมแล้วก็ต่อไปก็จะมีเชือกนะครับเชือกไว้ฝึกนกนะครับผม
อะไร ครับ ครับผม
เชือกเราไว้ฝึกนกล่ามนกเวลาเราเรียกนกอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม
อืม แล้วก็ที่ขาดไม่ได้คืออาหาร อาหารก็จะเป็นอาหารลูกนก
อาหารลูกนกลูกป้อนครับผม
อาหารลูกป้อน หรือว่าอาหารที่นกชอบเอาง่ายๆคือถึงเวลากินข้าว
นะครับผม ใช่
เราก็เริ่มฝึกเขา
เราก็เริ่มฝึกเขา
อ่า
นะครับ
ประมาณนั้น
ที่นี่คือโรงเรียนนี้เราจะไม่มีการอดไม่มีการกดอาหารนะครับผมต้องพูดอย่างนี้เลย
ครับผม ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาอธิบายนะครับในเคสของลูกนกนะครับไม่ใช่นกโต เราจะมาอธิบายในเคสของลูกนกสำหรับคนที่เลี้ยงนก
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์เล็ก สายพันธุ์ขนาดกลาง หรือว่าสายพันธุ์ขนาดใหญ่ วิธีการฝึกจะประเภทเดียวกันเหมือนกันคล้ายๆกัน
คล้ายๆกันครับต่างกันนิดหน่อยนะครับการฝึกนกเล็กนกโตจะต่างกันนิดหน่อยนะครับผม
ครับผม ทีนี้นะครับผมเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงขั้นตอนในการฝึก แบบตั้งแต่พื้นฐานขั้นแรกเลยตั้งแต่อยู่ในบ้านเลย
โอเคครับ
พอเราได้ลูกนกมาปุ๊บวิธีเราจะฝึกขั้นแรกเราทำไงพี่
อันดับแรกนะครับพอเรามีลูกนกครับเราก็ไปสร้างความสัมพันธ์นกในบ้านคือเอามาเล่นกอดเล่นเกาเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับผมเกา
เรียกชื่อเขาได้ไหม
เรียกชื่อได้ครับตั้งชื่อได้เลย
เขาจำได้เลยไหม
ก็จะจะจะจำได้นิดหน่อยแต่เราเรียกบ่อยๆเขาจะจำได้เลยนะครับผม
อ่าใช่จริงๆแล้วคือนกเนี่ยความจำเขาดีสมองเขาเหมือนเด็กห้าขวบเลยนะเพราะฉะนั้นเด็กๆการที่เราเรียกชื่อเขาบ่อยๆเขาก็จำได้ว่าเขาชื่ออะไรนะครับแล้วเขารู้ว่าเราเป็นใครด้วย
อ่า ความจำเขาดี ใช่ครับ ใช่ครับผม ใช่
นะครับทีนี้เวลาที่เขาหิว
หิว
เราทำไง
หิวปุ๊บอันดับแรกนะครับเขายังเดินไม่ได้เราก็ต้องป้อนเขาแล้วก็เล่นกับเขาก่อน แล้วขั้นต่อไปข้อที่สองครับพอเขาเริ่มเดินได้แล้วเราก็วางไว้นะครับแล้วก็ใช้สลิงกับอาหารลูกป้อนเรียกให้เขาเดินมาระยะใกล้ๆก่อนแล้วก็ป้อนให้เขาทีละนิดนะครับไม่ได้ป้อนทีเดียวหมด
อ่ะสมมติสมมติพี่เป็นคนป้อนผมเป็นนกลูกนกอ่ะผมเป็นลูกนกผมกับมือปีกอยู่อย่างงี้
อ่า อ่าโอเคได้เลยครับ ว่า อาร์ตมาเร็วอาร์ตมาอาร์ตมาปุ๊บผมก็ป้อนปุ๊บแล้วก็เล่นหอมก่อนแล้วก็จับไปวางไว้
ไม่หอมไม่กอดหน่อยเหรอ
ไม่เอานะครับผม
อ่ะแล้วทีนี้เราก็จะมาป้อนทีละคำนะครับหนึ่งหยด
ใช่ทีละคำ
สักหนึ่งหยดหนึ่งคำเอาง่ายๆเอากลับไปวางที่เดิมใหม่
ใช่ครับ วางที่เดิมใหม่แล้วก็เรียกมาใหม่เรียกชื่อมาใหม่ให้เขาเดินมาใหม่นะครับอาร์ตเอาปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับ
เรียกชื่อ อ่า
เราจะไม่ป้อนทีเดียวหมดนะครับ
อ่า
เราจะป้อนทีละหยดสองหยดสามหยด
ทำอย่างนี้สักกี่รอบในการฝึกต่อครั้ง
เออในในการฝึกต่อครั้งผม
สักสามสี่รอบพอไหม
สามสี่รอบประมาณนี้ครับ
เนอะ อืมประมาณสามสี่รอบพอเขามาจนจนสามสี่รอบแล้วเราก็ป้อนให้เขาเต็มเลยให้เขาอิ่มเลย
เต็มเลยใช่ให้เขาอิ่มเลยให้รู้ว่าให้เขารู้ว่ามาหาเราและเขาได้กินอิ่มนะครับผม
อ่า อ่าแล้วหลังจากนั้นนะครับเมื่อเขากินอิ่มปุ๊บอย่าเพิ่งไปเล่นอะไรกับเขาเยอะเพราะว่าอาหารลูกนกมันเต็มขอบแล้วถ้าเราไปเล่นแล้วอันตรายที่จะทำให้เขาแบบ
ใช่ครับ เต็ม ขย้อนได้
อ่านะครับ
ขย้อนได้ ออกได้อ้วกได้นะครับผม
ใช่เพราะฉะนั้นก็จะปล่อย
ก็ต้องปล่อยเขาสักพักหนึ่ง
ครับผมทีนี้พอนกนะครับจากที่เริ่มเดินเขาจะเข้าสู่วัยที่เริ่มวิ่งเริ่มกระโดด
เริ่มวิ่งเริ่มกระโดดเริ่มกระพือปีกนะครับผมอ่า
เริ่มกระพือปีกซึ่งต้องบอกก่อนว่าการที่เราจะเรียกนกและฝึกในบ้านเนี่ยถ้าพื้นลื่นเกินไปนะครับนกก็อาจจะไม่มา
นกจะไม่มาจะไม่มั่นใจขาจะ
อ่า อาจจะต้องเลือกสถานที่ให้ดีๆด้วยนะครับอ่ะทีนี้พอนกเริ่มกระโดดเริ่มบินเริ่มวิ่ง
ใช่ครับ ส่วนผมเลยนะครับพอนกเริ่มกระโดดเริ่มวิ่งนะครับผมจะ ฝึกให้ยืนคอน
ครับ
อ่ะยืนคอนในบ้าน
เดี๋ยวนะแต่ว่าคอนที่พูดถึงเนี่ยจะไม่ใช่คอนสูงแบบนี้นะ
อ่า จะไม่ใช่คอนสูงอย่างนี้ครับ
จะเป็นคอนสูงจากพื้นประมาณคืบเดียว
คอน ประมาณคืบเดียวนะครับ
ให้นกได้กำ
ใช่กำปุ๊บแล้วเราก็ ใช้อาหารลูกป้อนสลิงเรียก
อ่ะมันก็จะเป็นสมมติผมยืนอยู่บนคอน
อ่า อ่าก็จะกระโดดมาที่เขาจะกระโดดมาหาปุ๊บแล้วเราก็ให้ทีละนิดๆนะครับผมแล้วก็กอดหอมเพื่อสร้างความมั่นใจกับเขาให้เขาคุ้นเคยกับเรา
อ่ะ ใช่พอเข้าสู่วัยกระโดดพอกระโดดมาหาป้อนอาหารเสร็จปุ๊บทำบ่อยๆซ้ำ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 จนชินเสร็จปุ๊บ เราเข้าสู่ตอนที่นกเริ่มบินได้
อ่า พอนกเริ่มบินได้ปุ๊บทีนี้เราจะ ให้ยืนคอนแล้วนะครับ ให้ยืนคอน
ให้ยืนคอที่สูงขึ้น
ในบ้าน สูงขึ้นนะครับก็คืออยู่บ้านจะสูงประมาณนี้นะครับจะไม่สูงขนาดนี้นะครับสูงประมาณนี้แล้วเราก็จะเริ่มล็อกโซ่แล้ว
อ่า ครับผม
หัดล็อกโซ่หัดล่ามโซ่นะครับ
ก็คือ หัดล่ามโซ่เพื่ออะไรทำไมต้องล่ามโซ่
เพื่อให้เขาชินนะครับหนึ่ง
เรามันทรมานสัตว์หรือเปล่า
ไม่ทรมานนะครับคือการล่ามโซ่เนี่ยผมจะบอกอย่างนี้ก่อน ทำให้นกชินเวลาเราพาไปไหนมาไหนเราสามารถล่ามได้นกจะไม่ตื่นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมจะบอกอย่างนี้นะครับล่ามโซ่ทีแรกบางคนไม่เข้าใจว่าล่ามแล้วเราไปไหนเลยก็ได้ไม่ใช่นะครับผม
ต้องคอยดูก่อน
เราต้องคอยดูก่อน
เพราะว่านกเขาเนี่ย ไม่คุ้นชินอะอะไรมาล็อกขาเขาจะ
อ่าเขาจะรำคาญ
กัดกัด
ใช่ใช่
บินกระชากหรืออะไร
ใช่ครับแล้วก็เวลาเขา ลงมาเขาจะจะยังขึ้นไม่เป็นเราก็ต้องช่วยพยุงเขาขึ้นก่อนเพื่อสอนเขานะครับผมอ่า
อ่า ให้เขาเริ่มชินกับคอนให้อาหารก็ให้บนคอน
เพื่อใช่ ใช่ให้บนคอน
อ่าให้เขารู้จัก
ให้บนคอนกับบนมือเราอ่าครับ
อืมนะครับซึ่งพอนกยิงคอนจนชินแล้วนะครับทีนี้เวลาให้นกหิวเราก็ทำวิธีเดิม
ทำวิธีเดิมไป
เราก็จะถอยมาจากคอนนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็เรียกชื่อเขา
เรียกชื่อเขาเพื่อให้เขาก็โดนหาใกล้ๆก่อน
แล้วก็ โดดมาเราก็จะตั้งแขนขึ้นถ้าเป็นนกใหญ่ก็ตั้งแขนถ้าเป็นนกเล็กก็นิ้วก็ได้นะครับอย่างนี้นะแล้วก็เรียกมาถืออาหารลูกป้อนเรียกชื่อแป๊ะซังแป๊ะซังพอบินมาเกาะนิ้วปุ๊บแล้วก็ป้อนกึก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 อ่า
ตั้งแขนไว้อย่างนี้ ใช่ครับ ใช่ครับ อ่าใช่ครับผม ป้อนทีละจึ๊กจึ๊กจึ๊กนะครับ ไม่จำเป็นต้องป้อนหมดนะครับ
นะแล้วเราก็เอากลับไปวางที่เดิมแล้วก็ทำซ้ำสักประมาณสี่รอบต่อครั้งในการป้อน
สามสี่รอบ ต่อครั้ง ใช่ครับ
ต่อมื้อนะครับต่อมื้อ
ต่อมื้อ
ซึ่งถ้าหากว่าเราอยากจะเอานกมาบินอิสระข้างนอกนะครับสำคัญคือเราต้องมีเครื่องมือช่วย
ใช่ต้องมีเครื่องมือช่วย
ในบ้านเราสามารถใช้การเรียกชื่อหรือตะโกนได้แต่ออกมาข้างนอก
ใช่ ไม่ได้
ไม่ได้นกไม่ได้ยินเพราะฉะนั้น
นกไม่ได้ยินนะครับถ้าไปไกล
เราเลยต้องมีนกหวีดช่วย
ใช่เราจะมีนกหวีดช่วยนะครับแล้วแต่
ก็มีหลากหลายยี่ห้อ
มีหลากหลายยี่ห้อไปนะครับผม
อ่านะครับ
ไว้สำหรับฝึกนกเพื่อให้เราเรียกตอบสนองกลับมา ได้ยินว่ารู้ว่าเราอยู่ตรงไหนเขาควรจะมาตรงไหนอะไรเงี้ยครับ
ใช่ ทีนี้เวลาที่เราจะใช้นกหวีดเราใช้ยังไงเราจะใช้วิธีการคือ เรียกชื่อนกอย่างเช่นแปะซังปิดปิด
ใช่ครับผม
นะครับเรียกว่าเกาะปุ๊บก็ป้อนแปะซังปิดปิดเกาะ
อ่า ใช่
ก็ป้อนเอาไปวางทำอย่างนี้นกก็จะเริ่มรู้จักเสียงนกหวีดตัวเอง
เรา ใช่ แล้วเราเป่า step ไหนเราก็ต้องจำ step นั้นไว้นะครับผมเวลาฝึกนก
เออเอ้ยมันช่วยได้
อ่าช่วยได้นะครับ
อ่าเวลาที่นกบินไปไกลๆ
ใช่ครับ
มันก็ทำให้ได้ยิน
เขา ใช่เพราะทุกคนเนี่ยจะพูดอย่างนี้ก่อนทุกคนมีนกหวีดทุกคน คนที่ฝึกนก หรือว่าคนที่เลี้ยงนก จะเป่าไม่เหมือนกันเราเป่าแบบไหนเขาก็จะจำแบบนั้นของเราไว้นะครับ
อ่ะทีนี้พอฝึกนกนกบินมาหาได้แล้ว
ครับ
เราอยากฝึกให้มันมากกว่านี้หลักสำคัญก่อนที่เอามานอกบ้านคืออะไรรู้ไหมสำหรับคนที่ไม่เคยแล้วลองทำอยู่เฮ้ยนกเกาะต้นไม้เรียกไม่ลงเพราะอะไรพี่
อ่า นกเกาะต้นไม้เรียกไม่ลงเพราะ
บินลงไม่เป็น
บินลงไม่เป็นไม่มั่นใจ
อ่า
ส่วนใหญ่จะเป็นความไม่มั่นใจนะครับกับความ คุ้นเคยไม่ถึง
อ่า
ความสัมพันธ์อ่า
เพราะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องช่วยเขาเพราะว่าเขาไม่มีพ่อแม่นกมาสอน
เชื่อความสัมพันธ์ไม่ถึง ใช่ครับเราต้อง
เราเป็นพ่อแม่เขาอยู่
ใช่ครับ
เราก็ต้องสอนให้เขาบินลงด้วยเราก็จะปรับคอเนี่ยให้สูงเลย
ใช่ ใช่ครับ
สูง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 อย่างนี้เลยป๊าบอย่างนี้เลยนะครับ
เพื่อให้เขามีความมั่นใจ
อ่าพอเขาอยู่คอสูงเสร็จปุ๊บเราก็จะนั่งลงอย่างนี้
เรียกนะครับนั่งเรียก
แล้วก็เรียกเขาอ่ะดีออนะครับอ่าปุ๊บ
อ่า
อ่าบินลงมาอย่างนี้ เพื่อให้เขานะครับฝึกการทิ้งปีก
ทิ้งปีกลง
การบินลงการกดปีกนะครับนี่นี่ก็คืออีกหลักสำคัญในการฝึกนก
อีกหลักสำคัญใช่ครับ
พูดไปตั้งนานกลัวคนไม่เข้าใจ พาไปดูภาพดีกว่าว่าฝึกยังไง
พาไปดูภาพโอเคได้เลยครับไป
ไป นี่ครับผมเรามาดูภาพจริงๆว่าวิธีการฝึกนะครับภาคสนามทำยังไง
นี่ครับ
อันนี้คืออาหารลูกป้อนนะครับที่เราชงไว้นะครับผมแล้วก็จะมีตัวเชือกนะครับที่เอามาเกี่ยวกับตัวห่วงขาของนกนะครับแล้วก็อีกมือนึงเนี่ยเราจะจับเอาไว้เหมือนเชือกว่าวนะครับเหมือนเชือกว่าวนะฮะอ่ะทีนี้เวลาทำเราจะเอานกเนี่ยคล้องกับเชือกไว้
เชือกนะครับ นี่นะครับ ยืนไปที่คลอง คลอง
นะครับตรงนี้ตรงห่วงขาเขา นะครับเห็นไหม ตรงห่วงขาเขานะครับ อ่าแล้วหลังจากนั้นเอาเชือกมาไว้ด้านหน้านะครับพร้อมกับถืออาหารลูกป้อนนะครับ
ถือหาลูกป้อนนะครับผม
อ่าแล้วก็ถอยมา
ถอยมาระยะพอใหม่นะครับผม
อ่า อ่าแล้วก็เรียกเขานะครับ
แล้วก็เรียก มาจัสมินมาเร็วจัสมินพ่อมานี่ครับ
อ่าแล้วเราก็จะป้อนเขานะครับ
แล้วก็
เติบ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 นะครับแล้วเอากลับไปวางที่เดิม
นี่นะครับผม แล้วก็กลับมาวางเดิมนะครับผม
อืม
แล้วก็เรียกซ้ำๆอยู่อย่างนี้นะครับจนยืดระยะได้ไกลๆจัสมิน นี่นะครับผมแล้วก็ป้อนปุ๊บแล้วก็
หอมจูบเขานะครับ
หอมจูบของของครับ
อ่าให้เขารู้สึกว่าเออเรารักเขานู่นนี่นั่นสร้างความสัมพันธ์กันไป
ครับแล้วก็วาง สร้างความสัมพันธ์กับเขานะครับ
นะครับ
ให้เรียกให้ดูอีกทีนะครับจัสมินจัสมินมาเร็ว
ไอ
เร็วฮึบ
อ่า
อืม
เขาทำดีก็หอมให้กำลังใจเขาแล้วก็ป้อนอาหารนะครับแล้วก็กลับไปวางที่เดิมนะครับเราจะทำอย่างนี้ซ้ำๆนะครับต่อหนึ่งมื้ออาหารเราจะทำประมาณสี่ครั้งนะครับโดยเฉลี่ยนะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็จะป้อนให้เขาอิ่มพอเขาอิ่มเสร็จปุ๊บเราก็จะให้เขาได้พักผ่อนตามสบายนะครับเพราะว่า
นี่นะครับ ใช่ครับ
อิ่มแล้วไปเล่นไปทำอะไรเขาเยอะแยะมากมาย สำลักได้อันตรายนะครับซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นวิธีการฝึกแบบพื้นฐาน
พื้นฐานนะครับผม
เบื้องต้น
เบื้องต้น
แล้วเขาจะรู้ได้ไงว่านกตัวนี้พร้อมที่จะปล่อยเชือกออกไปแล้วสู่อิสระอันไกลโพ้น
ก็คือเราต้องฝึกด้านนอกและยืดระยะให้ไกลขึ้นนะครับผมถ้าอย่างเชือกผมเนี่ย
อืม
สุดก็สองร้อยเมตร
อ่า
สองร้อยเมตรนะครับ
ครับ
เราก็จะฝึก เรียกให้เขามาด้านหน้าตรงด้านซ้ายด้านขวานะครับผม
อืมจากข้างบนกดลงมาข้างล่าง
ใช่จากบนกดมาข้างล่างซ้ายขวาหน้าหลังให้ได้ให้หมดนะครับ
นะครับ ใช่ ใช่แล้วก็สังเกตที่การยืนของนกด้วยว่านกเนี่ยยืนคอนเป็นหรือยังเจอลมมานกยืนไม่เหมือนกันนะนกไม่เคยเจอสภาพอากาศข้างนอกมายืนยืนอย่างเงี้ย
ย่อไหม ยืนย่อนะครับจะยืนย่อโยกโยก
อย่างนี้เลยแต่ถ้านกแบบว่ายืนจนชินรู้ลมแล้วเขาจะยืน
ยืนนิ่งเลยนะครับ
ยืนนิ่งเลยเขาจะยืนกด
กดหมอบไปข้างหน้าเลย
เขาจะรู้ว่าจังหวะเนี้ยนกต้องกดจังหวะนี้นกต้องแอ่นขึ้นสู้ลมหรือกดสู้ลมนะครับถ้านกไม่เป็นก็คือถือว่ายังไม่ผ่าน
ใช่ครับ ยังไม่ผ่านครับ
นะครับอ่ะ
ที่มาของคำว่ายืนคอยไม่นิ่งจะบินได้ไงนะครับผม
นี่นี่นี่ยืนคอยไม่นิ่งคำคมเขาเยอะเหลือเกินนะคุณแป๊ะซังเนี่ย
นะครับผม
นะฮะว่างๆไปเจอเขาแถวบางแสนได้ <laughs> อ่ะก็ทั้งหมดทั้งมวลวันนี้นะครับเราก็มาอธิบายพื้นฐาน
ใช่อันนี้พื้นฐานก่อนนะครับ
นะครับ ให้กับทุกคนได้เข้าใจได้ฟังกันดูนะครับผมใครที่อยากจะฝึกนกอิสระก็สามารถทดลองทำเองที่บ้านได้
คร่าวๆ ใช่
ใครไม่มีเวลานะครับหรือว่าใครไม่มั่นใจในตัวเอง โทรมาสอบถามได้หรือจะติดต่อมาฝึกกับพวกเราก็ได้นะฮะก็มาที่ ARTWORK ได้เลยนะครับผมวันนี้ ARTWORK กับพี่แป๊ะนะครับก็ขอขอบคุณทุกคนมากนะฮะที่ติดตามสำหรับวันนี้เราสองคนไปก่อนแล้วกันครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ